สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันในเกม backrooms แล้ววันนี้เราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้นะครับ
โอเค ผมไม่เคยดูหรือเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำไงเนาะ แต่ได้ยินมาว่าหลอนนะครับ ตรงนั้นมันอะไรอ่ะ ทำไมมันมีขีดๆอ่ะ แล้วคือเกมนี้มันมีผีหรือว่ามีอะไรเหรอครับ ตรงนั้นมีทางเดินไกล โห มันเป็นแบบรูเข้าไปอีกห้องหนึ่งอะ แต่ผมจะเลาะขอบกลางไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้มีทางเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวไปทางนั้นก่อนแล้วกัน ใครเป็นคนคิดจักรวาลนี้ขึ้นมาเนี่ย น่ากลัวจังเลย อะไรก็ได้อยาก อยากขอ ขออยากเป็นผีแปะหน้าพอ โห ผม ผมขอไม่ไปทางนั้นดีกว่านะ ผมแบบ ผมไม่ชอบความมืดนะครับ เดี๋ยวไปทางนี้กันดีกว่า อ่ะ อย่างแรกก็คือเหมือนเราต้องซ่อมอะไรคล้ายๆรางรถไฟนะครับ แล้วมันก็จะมีไอ้ตัวที่เป็นดำๆเนาะ ที่มันจะล่าเรานะครับ ส่วนอันนี้เป็นทางออกเนาะ ก็น่าจะเป็นแบบ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เป็นแบบ น่าจะเป็นรูเข้าไป เอ้ย มึงอย่ามาข้างหลังกูนะ ชักจะหลอน โห อย่างนี้ผมต้องหาทุกซอกทุกมุมเลยป่ะเนี่ย ดือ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  ดือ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  ดือดือดือ ดือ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  ดือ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 โหทางมึงนิด ดือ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 คล้ายๆรั้วนะครับอันนี้ เฮ้ย อันนี้ป้าทางออก อ๋อ ที่เราต้องซ่อมไม่ใช่รางนะครับ แต่เป็น เอ่ม บันได โอ้ย เฮียตกใจหมดเลย โอ้ย อยู่ๆมึงจะคัดซีนทำไมเนี่ย ฮะ เอากุญแจเสร็จแล้วไปไหนอ่ะ แย่ละ แต่ผมยังไม่ได้มาทางนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเดินไปทางนี้ ขอให้ประตูไม่อยู่ในที่มืดด้วยเถิด เฮ้ย เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงตัวอะไรไม่รู้นะครับ
One year later.
โอ้ย หัวใจเกือบวาย แต่เหมือนเราเราจะได้ยินเสียงก่อนมันมานะครับ แล้วคือเจอผีแล้วคือตายเลยนะโห โอ้ย ห้องอะไรนี้ โอ้โห อะอะไรวะ เอ้ย คือเหมือนเมื่อกี้เราต้อง balance พื้นด้วยนะ โอ้ my god แล้วตกลงมาแล้ว อ๋อ อันนี้คือเราตกลงมาจากข้างบนนะครับ เรายังไม่ได้ตายเนาะ มีลูกศรชี้ว่าไปทางนี้ เชื่อได้ไหมวะเนี่ย แต่ผมจะเชื่อนะครับ <laughs> ผมไม่มีทางเลือกแล้ว โอ้ย เล่นมาหกนาทีแล้วครับ เสียงเริ่มแหบ คอเริ่มจะเจ็บปวด เป็นอะไรติดโควิดหรือเปล่า เดี๋ยวนะแล้วกูกูกูมาอยู่ในบ้านได้ยังไงก่อน ห้องนั้นมันมืดมากเลยอะ ฮะ คือผมผ่านเลเวลหนึ่งแล้วเหรอ โอ้ my god เออ งั้นเดี๋ยวตัดเป็น part ๆไปนะครับ เพราะว่าจิตใจของผมตอนนี้มันแตกสลายไปเรียบร้อยแล้วกับเจ็ดนาทีที่ผ่านมา ขออนุญาตลาจากกันไปก่อนนะครับทุกคุณผู้ชม บ๊ายบาย